แค่ซีรีส์เรื่องเดียวเปลี่ยนชีวิต 10 คู่จิ้นดังไกลแบบคาดไม่ถึง ใครจะไปคิดว่าการได้รับบทในซีรีส์เพียงเรื่องเดียวจะกลายเป็นจุดพลิกชีวิตของใครบางคน จากนักแสดงหน้าใหม่ธรรมดาธรรมดา สู่การเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่มีแฟนคลับล้นหลามในประเทศและต่างประเทศ ในคลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปเปิด list 10 คู่จิ้น แค่เล่นซีรีส์เรื่องเดียว ก็ดังเปรี้ยงเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้น อยากฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ช่วยบอกแอดนะคะว่าเพื่อนๆชอบคู่จิ้นคู่ไหนกันมากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GLAMBUZZ นะคะ ในคลิปนี้แอดจะพาไปดู 10 คู่จิ้น จากซีรีส์เรื่องเดียว เปลี่ยนชีวิตดังไกลแบบคาดไม่ถึง หลายคนเริ่มต้นจากบทที่อาจดูเล็กๆ หรือซีรีส์ที่ไม่ได้ถูกคาดหวังมากนัก แต่พอซีรีส์ออกอากาศเท่านั้น เคมีบนหน้าจอกลายเป็นไวรัลทันที จิ้นกันสนั่นโซเชียล แฮชแท็กติดเทรนด์ follower พุ่งไม่หยุด และที่สำคัญบางคนได้โอกาสใหม่ๆ ทั้งงานแสดง งานโฆษณา งานระดับอินเตอร์ จนชีวิตเปลี่ยนไปอย่างที่เจ้าตัวยังไม่ทันได้ตั้งตัว ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีคู่ไหนบ้าง ใครที่คิดว่าคู่จิ้นที่คุณชอบอยู่ใน list หรือเปล่า พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คู่ที่ 1 ไบร์ทวิน จาก Together the Series เพราะเราคู่กัน ขอเปิดด้วยคู่ที่เรียกว่าเป็นตำนานแห่งวงการวายไทยยุคใหม่แบบไม่มีใครไม่รู้จัก ไบร์ท วชิรวิทย์ และวิน เมธาวิน จากซีรีส์ Together the Series เพราะเราคู่กัน ไม่มีใครคาดคิดว่าซีรีส์แนวโรแมนติก feel good ใสๆ เรื่องนี้จะกลายเป็นกระแสไวรัลทั่วเอเชีย โดยเคมีสุดละมุนระหว่างสารวัตรและไทย ที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจบวกกับพล็อตเรื่องที่น่ารัก โดนใจคนดูทุกเพศทุกวัย ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นแห่งชาติขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ความปังระดับตำนาน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลก แทบทุกครั้งที่มีตอนใหม่ ยอดวิว YouTube ของเบื้องหลังและซีนในซีรีส์ทะลุหลักล้านภายในไม่กี่วัน เพลงประกอบซีรีส์คั่นกู ดังเป็นพลุแตก กลายเป็นเพลงประจำคู่จิ้นที่แฟนๆทั่วเอเชียร้องได้จนถึงทุกวันนี้ จุดกระแสความนิยมวายไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับอินเตอร์ หลังจากซีรีส์จบทั้งไบร์ทและวินไม่เพียงแค่กลายเป็นซุปตาหน้าใหม่เท่านั้น แต่ยังกลายเป็น brand ambassador ระดับโลก เช่น Burberry Prada และ Oppo รวมถึงการเดินสายจัดแฟนมีตทั้งในไทย จีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และอีกหลายประเทศ และที่สำคัญ ซีรีส์เรื่องนี้ยังเปิดประตูให้สายวายของไทยกลายเป็นวัฒนธรรมป๊อปส่งออกของไทยในสายตาโลกแบบเต็มตัว เป็นจุดเปลี่ยนของวงการที่แท้ทรู
ให้มึงทุกงานเองบ่นอยู่นั่นน่ะน่ารำคาญว่ะ เงยหน้า หันนี่
คู่ที่ 2 มิวกัฟจาก TharnType The Series ถ้าจะพูดถึงคู่จิ้นที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายแบบเงียบๆ แต่ปังทะลุจักรวาล ต้องมีชื่อมิวกัฟ TharnType The Series แน่นอน ตอนแรกหลายคนอาจจะยังไม่คาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะไม่ได้มีโปรโมทแบบจัดใหญ่ไฟกระพริบ แต่พอ on air เท่านั้นแหละ แรงไม่ไหวแฟนๆ ปากต่อปากกันทั่วเอเชีย ด้วยพล็อตเข้มข้น service ดี และเคมีของมิวกัฟที่ขโมยหัวใจคนดูแบบถอนตัวไม่ขึ้น TharnType กลายเป็นซีรีส์วายที่บูมที่สุดในปี 2019 ถึง 2020 โดยเฉพาะในจีน ฟิลิปปินส์ เวียดนาม แฟนคลับล้นหลามแบบที่สนามบินแทบแตกทุกครั้งที่ทั้งคู่บินไป และแน่นอนว่าหลังซีรีส์จบลงความสำเร็จไม่ได้หยุดแค่ในจอ ทั้งคู่ยังได้รับรางวัลมากมายทั้งในไทยและต่างประเทศ เดินพรมแดงแบบล้อซับ และกลายเป็น King and Queen of BL ในสายตาแฟนๆ ไปแบบไม่มีข้อโต้แย้ง มิวกัฟคืออีกหนึ่งตัวอย่างของคำว่าแจ้งเกิดแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
มึงอาจจะแค่ ไม่โอเคกับผู้หญิงคนนี้
กูไม่โอเคกับผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นน่ะ
มึงอาจจะโอเคกับผู้ชายคนอื่น
คู่ที่ 3 บิลกิน พีพี จากแปลรักฉันด้วยใจเธอ พูดถึงคำว่าคู่จิ้นแห่งยุค แล้วจะลืมพีพีบิลกินไปได้ยังไง ทั้งคู่เริ่มต้นร่วมงานกันครั้งแรกในปี 2019 กับซีรีส์ My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน โดยบิลกินรับบทหมอเต๋าและพีพีเป็นทิวข้าว ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเพียงตัวละครเสริม แต่เคมีมันล้นจอจนคนดูเริ่มสังเกต แฟนๆ เริ่มพูดถึงคู่นี้แบบไวรัลปากต่อปาก จนทางนาดาวต้องจัดให้แบบจุกๆ แล้วจุดพีคสุดก็มาถึงในปี 2020 กับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ I Told Sunset About You ที่กลายเป็นตำนานทันทีหลัง on air ซีรีส์นี้ไม่ได้แค่พูดถึงความรักของวัยรุ่นชายสองคน แต่ยังพาเราเข้าไปสำรวจตัวตน ความฝัน ความกลัว และความกล้า ของวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต พีพีบิลกินแสดงได้เข้าถึงอารมณ์แบบลึกซึ้ง inner แน่นจนคนดูร้องไห้ตาม ฝั่งแบรนด์ต่างๆ ก็รุมจีบไม่ขาดสาย กลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังระดับเอเชีย มีแฟนคลับเหนียวแน่นทั้งในไทย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และประเทศอื่นๆ แถมยังต่อยอดไปเป็นศิลปินคู่ทำเพลงร่วมกันอีกเพียบ เรียกได้ว่าเริ่มจากซีรีส์แต่ไปไกลถึงวงการเพลงและพรีเซนเตอร์แบบครบสูตร
คือกูมีเรื่องไม่สบายใจอะ อยากมาหามึงตอนนี้เลย
เรื่องอะไร
คู่ที่ 4 ซีนุนิว จากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie The Series หากพูดถึงคู่จิ้นที่เกิดมาเพื่อทำให้โลกละลาย ต้องมีชื่อซีนุนิวติดโผแน่นอน ทั้งคู่แจ้งเกิดจากซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie ที่เปิดตัวแบบสายฟ้าแลบ ยังไม่ทันจบซีซั่นแฟนคลับก็เทใจให้แบบถอนตัวไม่ขึ้นทั่วเอเชีย ความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้คือเคมีล้นทะลุจอ ทั้งหวาน ทั้งกวน ทั้งอบอุ่น ทั้งดุ ทั้งละมุน จังหวะเขินคือทำแฟนๆ หลุดกรี๊ดจนต้องกอดหมอน ความปังของคู่นี้ไม่ได้หยุดแค่ในจอ หลังจากซีรีส์ออกอากาศแค่ไม่กี่เดือน ทั้งคู่ก็ได้บินไปจัดแฟนมิทติ้งที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ไต้หวัน เรียกได้ว่ามาเร็ว ปังเร็ว ฟาดหัวใจคนดูได้ไวเหมือนติดจรวด แถมทั้งคู่ยังมีผลงานคู่กันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นละคร เพลง หรือโฆษณา เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นเจนใหม่สายคุณภาพ ที่น่าจับตามองที่สุดในวงการวายตอนนี้ นอกจากหน้าตาและเคมีที่ดีแล้ว ยังขยันพัฒนาตัวเองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การร้องเพลง หรือการพูดคุยกับแฟนคลับ
แล้วเฮียชอบ
หรือว่านี่คือ magic moment ของเรากับเฮีย
คู่ที่ 5 แม็กกี้บาส จาก Forever You เพราะรักนำทาง คู่จิ้นที่กำลังเริ่มต้นเดินทางด้วยกันอย่างน่าจับตาในปี 2024 คงต้องยกให้กับแม็กกี้ รัชตะพิเชษโชติและบาส หัสนัทพินิวัฒน์ที่เพิ่งได้มาร่วมงานกันในซีรีส์วายเรื่องแรก Forever You เพราะรักนำทาง ซึ่งออกอากาศทางช่อง GMM 25 และสร้างกระแสตั้งแต่ตอนแรกที่ออนแอร์ แม้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้ร่วมกันในฐานะคู่จิ้น แต่เคมีของแม็กกี้และบาสกลับลงตัวแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว ทั้งสองคนมีความแตกต่างทางบุคลิกที่ส่งเสริมกันอย่างพอดิบพอดี บาสที่มีภาพลักษณ์สุขุมจริงจัง และเข้าคู่กับแม็กกี้ที่มีความเป็นธรรมชาติ ยิ้มง่ายและเข้าถึงง่ายอย่างลงตัวมากๆ นอกจากเรื่องซีรีส์แล้ว ทั้งคู่ยังเริ่มมีอีเวนต์ด้วยกันในไทยและต่างประเทศ รวมถึงแฟนคลับต่างชาติก็เริ่มทำซับ คลิป fan-made และคอมเมนต์แน่นขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นกระแสคู่จิ้นใหม่ที่เริ่มจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆสาววายแบบเงียบๆแต่มั่นคง ที่สำคัญทั้งแม็กกี้และบาสต่างก็มีฐานการแสดงที่แข็งแรง เคยมีผลงานละคร ภาพยนตร์ หรือซีรีส์มาหลายเรื่องแล้ว จึงทำให้การแสดงในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เล่นเป็นคู่ แต่คือถ่ายทอดความสัมพันธ์ได้ลึกซึ้ง จนคนดูอินตามไปกับทุกอารมณ์ คู่ที่ 6 หลิงออม จากเคมีที่ไม่ธรรมดาสู่การเป็นคู่จิ้นแห่งปี โดยผลงานอันโด่งดังของทั้งคู่คือซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก The Secret of Us ถ้าพูดถึงคู่จิ้นหญิงๆที่กำลังมาแรงสุดๆในปีนี้ ไม่มีใครไม่พูดถึงชื่อของหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง และออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์สองสาวคู่จิ้นไฟแรงที่แจ้งเกิดจากซีรีส์แนว Girl Love อย่างใจซ่อนรัก The Secret of Us ซึ่งออนแอร์ทางช่อง 3 และกวาดกระแสได้แบบถล่มทลาย และเรื่องต่อมาซีรีส์เรื่องเพียงเธอ Only You The Series ในซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก The Secret of Us หลิงหลิงรับบทเป็นหมอฟ้าลดา แพทย์หญิงสุดเก่งที่ภายนอกดูแข็งแกร่ง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยบาดแผลในใจจากอดีตรัก ส่วนออมรับบทเป็นเอิญ หญิงสาวอดีตคนรักที่กลับเข้ามาในชีวิตของฟ้าระดาอีกครั้ง พร้อมคำถามว่าความรักครั้งนี้จะยังมีโอกาสอีกไหม แม้จะเป็นซีรีส์แนวเฉพาะกลุ่ม แต่ด้วยเคมีของทั้งคู่ที่ดีเกินต้าน ความน่ารักในเบื้องหลังการทำงานและโมเมนต์หวานๆที่เกิดขึ้นทั้งในจอและนอกจอ ทำให้หลิงออมกลายเป็นคู่จิ้น feel good ที่แฟนๆรักและติดตามอย่างเหนียวแน่น จนมีการจัดแฟนมีตทั้งในไทยและต่างประเทศ รวมถึงการได้รับความสนใจจากแบรนด์แฟชั่น ความงามระดับ high-end หลายแห่งอีกด้วย และทั้งหมดนี้มาจากซีรีส์เรื่องเดียวที่เปลี่ยนเส้นทางของพวกเธอให้กลายเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการบันเทิงอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าหลิงออมไม่ได้แค่จิ้นเล่นๆ แต่กำลังจะก้าวสู่ระดับอินเตอร์แบบเต็มตัวเลยทีเดียว
ก็ที่พี่หมอถอนตัวจากการถ่ายโฆษณากับเอิญไงคะ เพราะพี่หมอไม่อยากใกล้ชิดเอิญ พี่หมอกลัวว่าพี่หมอจะหวั่นไหวกับเอิญไม่ใช่เหรอคะ
ไร้สาระ
คู่ที่ 7 เจมีไนน์โฟร์ทจากนักแสดงวัยรุ่นที่ไม่เคยมีใครรู้จัก สู่การเป็นไอดอลนักแสดง ขวัญใจแฟนคลับทั่วเอเชีย สองหนุ่มเจมีไนน์โฟร์ทแจ้งเกิดแบบเต็มตัวจากซีรีส์สุดปัง แฟนผมเป็นประธานนักเรียน My School President ซึ่งออกอากาศทางช่อง GMM TV และเป็นกระแสแรงแบบไม่พักตั้งแต่ตอนแรกจนจบ ในเรื่องนี้เจมีไนน์รับบทเป็นกัน หนุ่มหล่ออารมณ์ดีประธานนักเรียนผู้จริงจังต่อหน้าที่ ส่วนโฟร์ทรับบทเป็นทีน หัวหน้าวงดนตรีที่ไม่สนอะไรนอกจากความฝันและเสียงเพลง แต่ต้องมาพัวพันกันเพราะกฎข้อห้ามนักเรียนมีแฟน แต่ความปังไม่ได้จบแค่ในเรื่อง พอเคมีของทั้งคู่มันดีเกินต้าน ทั้งในฉากฟินๆที่ทำคนดูใจบาง และเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะทำให้แฟนคลับเทใจเชียร์และเกิดกระแสกันทีน fever อย่างรวดเร็ว จากกระแสในไทย พวกเขากลายเป็นหนึ่งในคู่จิ้นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในระดับเอเชีย โดยมีฐานแฟนคลับจากฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม และจีน ติดตามพวกเขาอย่างเหนียวแน่น รวมถึงมียอดติดตามในโซเชียลเพิ่มขึ้นหลักล้านในเวลาไม่นาน ตอนนี้ทั้งคู่ยังคงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดัง เดินสายจัดงานแฟนมีตและขึ้นโชว์ในงานต่างประเทศอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าจากซีรีส์เรื่องเดียว ทั้งคู่กลายเป็นดาวรุ่งขวัญใจคนดูไปเป็นที่เรียบร้อย
ไม่ใช้กระจกอ่ะ แล้วจะเช็ดเกลี้ยงได้ไง เมื่อกี้ยกของอ่ะ ฝุ่นก็เยอะ มา
คู่ที่ 8 อันดา ลูกแก้ว จิ้นแรงทะลุจอ ดาวรุ่งแห่ง Girl Love ที่พุ่งแรงจนหยุดไม่อยู่ ใครที่อยู่ในจักรวาล Girl Love หรือรู้จักซีรีส์แนว GL ต้องเคยได้ยินชื่อของอันดา อนันตา เตียวิรัตน์และลูกแก้ว กมลรัก แสงทรัพย์สิน อย่างแน่นอน พอแค่ซีรีส์เรื่องเดียว พวกเธอก็กลายเป็นขวัญใจคนดูทั่วประเทศทันที ทั้งคู่แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในซีรีส์เรื่อง พี่ว้ากคะ รักหนูได้ไหม Love Senior The Series ซีรีส์แนว Girl Love สายวาไรตี้ feel good ที่ออกอากาศครั้งแรกในปี 2566 และกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว เสน่ห์ของซีรีส์ไม่ได้อยู่ที่พล็อตอย่างเดียว แต่อยู่ที่เคมีของนักแสดงนำทั้งสองคน ซึ่งเข้ากันแบบเป๊ะ ทั้งสายตา รอยยิ้ม การโต้ตอบ ไปจนถึงโมเมนต์เล็กๆ ที่ดูเป็นธรรมชาติ จนแฟนคลับฟินไปตามๆกัน หลังซีรีส์ออกอากาศเพียงไม่กี่ตอน ทั้งอันดาและลูกแก้วก็ถูกจับตามองอย่างมากในวงการบันเทิง กลายเป็นคู่จิ้น GL ดาวรุ่งทันที
พี่คะ พี่ใช่เฮดวากปี2ใช่ไหมคะ But you get lucky
คู่ที่ 9 เก่งน้ำปิง ในซีรีส์เขมจิราต้องรอดจากค่ายมันดีเวิร์กและดูมันดิทีวี สองนักแสดงดาวรุ่ง เก่งหฤษฎ์บัวย้อย และน้ำปิงนภัสกรปิงเมือง ได้รับบทบาทที่ทั้งลึกลับและสะเทือนอารมณ์ แต่ที่น่าจับตากว่านั้นคือเคมีระหว่างสองคนนี้ ที่แฟนๆถึงกับตั้งฉายาให้ว่าคู่จิ้นสายอาคม เก่งรับบทเป็นพ่อครูพรัน ผู้ใช้วิชาอาคมสายขาว สุขุม เงียบขรึม และยึดหลักเวรกรรม จนได้พบกับเขมจิราวัยเพียง 20 ปี แต่ต้องเผชิญคำสาปประจำตระกูล ถ้าเป็นลูกชายจะต้องตายก่อนอายุ 21 และทางรอดเดียวของเขาอาจอยู่ในมือของพ่อครูพารัน แฟนๆ ตัดคลิปลง TikTok กันรัวๆ ยอดวิวแต่ละคลิปหลักแสนขึ้น แฮชแท็กเก่งน้ำปิงเริ่มติดเทรนด์ ด้อมแฟนคลับเริ่มตั้งตัว และมี fan art fiction และคลิปวิเคราะห์สายตาแต่ละช็อต เรียกได้ว่าซีรีส์ผีผูกกรรมเรื่องนี้ดันมีพลังจิ้นที่ผูกหัวใจคนดูได้แน่นมาก เก่งน้ำปิงไม่เพียงแค่เล่นเก่ง แต่ยังส่งพลังทางอารมณ์ได้ลึกสุดใจ จนกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆเทใจให้แบบไม่ต้องมีบทจิ้นก็ได้ แค่เขามองกันคนดูก็จิ้นให้เองเรียบร้อย
ขอร้องเถอะครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม
คู่ที่ 10 น้ำตาล ฟิล์ม คู่จิ้นสุดอบอุ่น น้ำตาลทิพนารี วีรวัฒโนดม และฟิล์ม ราชานันท์ มหาวรรณฤทธิ์ คือหนึ่งในคู่จิ้น girl love ที่โดดเด่นที่สุดของค่าย GMMTV และถือเป็นการจับคู่ที่ถูกใจสายละมุนแบบเข้าเป้าสุดๆ ตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว ทั้งคู่ร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่องผู้โตนิทานดวงดาวความรัก ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่เล่าถึงความรักอันซับซ้อนและสวยงามระหว่างหญิงสาวสองคนภายใต้ทีมจักรวาล ซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็น girl love เรื่องที่ 2 ของ GMMTV ต่อจาก 23.5 ที่เคยสร้างกระแสในช่วงก่อนหน้านี้ แม้ซีรีส์จะไม่ได้มาในโทน feel good จ๋า แต่กลับตรึงตาใจคนดูอย่างมากด้วยบทที่ลึกซึ้ง มิติของตัวละครที่มีบาดแผล และการแสดงของทั้งน้ำตาลและฟิล์มที่เข้าถึงอารมณ์ได้อย่างสมจริงทำให้เคมีระหว่างทั้งคู่ถูกพูดถึงในวงกว้างจนกลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว หลังซีรีส์ออกอากาศทั้งสองคนถูกจับตามองอย่างมากในฐานะคู่จิ้นหน้าใหม่ของวงการเกิร์ลเลิฟและกลายเป็นความหวังใหม่ของแฟนคลับที่อยากเห็นเกิร์ลเลิฟที่มีคุณภาพในการแสดงมากกว่าความฟินอย่างเดียว หลังจบซีรีส์พลูโตทั้งคู่ยังได้จัดงานแฟนมีตครั้งแรกในฐานะคู่จิ้น ซึ่งได้รับเสียงตอบรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆ จนเกิดแฮชแท็กพลูโต The Series ติดเทรนด์อย่างต่อเนื่อง และเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่ากระแสความนิยมของคู่นี้ไม่ได้เป็นแค่ชั่ววูบแต่เป็นพลังจากใจคนดูจริงๆ
หายแล้ว หายแล้วเมย์
ทำไมหายไวจัง เมย์ยังอยากปลอบอยู่เลย มาให้เมย์ปลอบอีกมาเร็ว มา
เมย์เดี๋ยวก่อน
แค่ซีรีส์เรื่องเดียวก็เป็นชีวิตได้จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 คู่จิ้นในวันนี้ ขอแค่บทดี เคมีตรง ความสามารถถึง และเจอแฟนคลับที่พร้อมสนับสนุนจากนักแสดงโนเนม ก็กลายเป็นคนที่มีคนทั้งเอเชียจับตามองได้แบบไม่ต้องพยายามเยอะเลย และทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพลังแฟนคลับ โดยเฉพาะจากไทยกับต่างประเทศมีผลขนาดไหนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ชื่นชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกแอดหน่อยนะคะ หรือใครคิดว่ามีคู่ไหนที่แอดไม่ได้พูดถึง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ